เอาไปลงคอมตาคอมตาเป็นหมดได้อยู่
ยอมยอมเสียงเข้าไป
เอาลงรูปไปก่อน
เอาหมวกกันน็อกไปไว้หมองอื่นได้ไหม
มึงก็มาหากูที่ละ
ไปไป
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ผม ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์
นักแข่ง
นักแข่ง
มอเตอร์ไซค์
แข่งมอเตอร์ไซค์ ทีมฮอนด้าจากประเทศไทย ขึ้นมาได้
โอ้ย เงียบเลย
ว่าอะไรนะ สัมผัสว่าดิ
ชมทางบ้านวันนี้ผม ตาปัญญานิรันดร์กุลจะมาสัมภาษณ์คุณฟิล์มนักแข่งมอเตอร์ไซค์ทีมฮอนด้าของประเทศไทยครับ ตามมาครับ เป็นไงบ้างครับฟิล์มการแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนครับ
โอ้ย โอ้มันก็ ยากพอสมควรครับ ผลงานตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบว่าอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของโลกครับ
สี่แสนแปดครับ
โอ้ผมว่าคุณเลิกแข่งดีไหมครับ
เรื่องกู
สำหรับรถคันนี้คู่ใจคุณฟิล์มมานานหรือยังครับ
โอ้ยประมาณสี่ห้าปีนะครับ ติดใจครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลย
แสดงว่าชอบคันนี้มากๆใช่ไหมครับ
ครับ พอสมควรครับ
สำหรับการขี่นั้นคุณเคยขี่ขึ้นเขาแบบแข่งแบบวิบากบ้างไหมครับ
โอ้ไปไหนไปกันโอ้ยพลิ้วครับ
แสดงว่าใช้คันนี้ใช่ไหมครับคุณครับ
ป่าครับแค่นั้นครับ มีอยู่กัน
คุณพูดหาพ่อคุณเหรอครับคุณฟิล์มครับ ลูกยาสัตว์มาอยู่แมน